โอ้ยเจอพี่หลงพี่หลง เนี่ยหลงกระโพดพ่ออีหลีเดเนาะ เราจะพาหมูอ้วนของเราไปใส่บาตรนะคะ ทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางผู้ที่รักสมรักษาอยู่ณที่บ้านดาวเคียงเดือนให้ลูกช้างของเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเอ้ยหลงไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปอย่างนั้น โพดโพย ถือหมองหูหิวนะ นางลงรับพรกันลูก
สาธุเร็ว
สาธุ
สาธุ
โอ้ อาบน้ำใหม่ตัวดำเมี่ยมเลย ก็เฮ้ยไม่ไปไม่ไปพี่หลงไล่กลับบ้านพี่หลงไม่ให้ไปพี่หลงไล่กลับบ้านจะไปเฮ้ยดาโอ้ยหลงเอ้ยมันประกาศดอกนาย ไปเป็นเด็กวัดจริงๆด้วยค่ะนี่จะไปแล้ว รถเขาสิส้นเอาแล้ว เอ้ยบ่แม่นสร้างเฮาบ่แม่นบ้านเฮา ก็ ที่เราทำบุญในวันนี้นะคะขออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ เจ้าที่เจ้าทางที่ รักสมรักษาซุ้มบ้านดาวเคียงเดือนอยู่ณที่นี้นะคะ ก็ ให้ได้บุญร่วมกันนะคะ FC วันนี้ได้ทำบุญก็มีความสุขแล้วค่ะ ดีใจไหมครับน้องดาวดีใจไหมครับไม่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 จะไปบ้าน วันนี้พี่เดือนได้ทำบุญให้พี่เดือนแล้ว ก็ขอให้ลูกช้างบ้านเรามีแต่ความสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้บ่ไปบ่ไปพ่อสิไปหาแม่แป้งแม่แป้งพึ่งทับแหม่ ย่ำแม่แป้งห้องอะนะน้ำเชื่อตัวผู้นั่นน่ะ โอ้ย พอมีแห้งอยู่แต่ก็อยากได้น้องเนาะ เวลาแม่แป้งร้องตามน้องดาวน่ะน้ำเชื้อตัวผู้ที่เราไปผสมพันธุ์มาน่ะก็จะค่อยๆไหลออกไม่เก็บสะสมไงก็เลยไม่อยากให้แม่แป้งติดน้องดาวมาก เฮ้ยเฮ้ย สิได้น้องพอแห้งเราเสียงดูดต่ำต่ำต่ำอยู่
ใจสิขาดเนาะ จะนอนนี้คน
เบิ่งวะเบิ่งวะ เบิ่งเสียงดูดวะเบิ่งวะ เฮ้ยใหญ่เป็นเมาหรอแม่ซ้ำแม่เหรอ พอแล้ว
ใจก็ใจสิขาดเนาะ
พุ่นไปเบิ่งพี่เดือนเบิ่งไปเบิ่งพี่เดือนเร็วๆ เออเสียงดูดแม่
ไปไปไปเราลงไป
มัน เดี๋ยวแม่กระเสียให้แม่ติดบัดนี้กะห้องน้ำก้นลูกได้บัดนี้มาดูดนมแม่แป้งปะนี่ แท้ๆเลยละถ้าเบิ่งโลด พุ่นแม่เพิ่นหางสี่บ่อยากให้เอาลูกออกเห็นบ่ เซ็ตเลยบัดตานี้
ยังอยู่เลย
เฮ้ยเป็นบ่าวแล้วออกมา
มาเดี๋ยว
มึงง่ามันแทงนมแม่นั่นแหม
พอจะไปพาไปงานบวชพี่เสียเป็นเบาหรอไปมามามาพอแล้ว
พี่เสือเขาได้บวชเราเจ้าของเป็นบ่าวเราเร็วๆ
ไป เฮ้ยพอแล้ว
ดูมีงูเขียวออกด้วย
ไปไปไป
มาเดี๋ยวเราจะพาไปดู ก้อนที่พาพี่เดือนทรมานที่สุดนะคะตอนเช้ามามันเริ่มจะเห็นชัดแล้ว ดู นี่ค่ะ ใหญ่มากใหญ่จริงๆ
มันมีอย่างวะเป็นใจอย่างวะ กินยา
สับปะรดคักๆล่ะนี่
บ่แม่นสับปะรดมันสิเป็นเชี่ย
มันก็เป็นเขี้ยล่ะพ่อมึงนั่น
อ๋อนี่เห็นบ่นี่
นี่เห็นไหมคะ ก็น้องก็เริ่มถ่ายปกติแล้วนะคะนี่ น้องถ่ายปกติแล้วนะคะ ไหนเขาจะนั่งแบบไหนอ้วน เขาจะโชว์สเต็ปอย่าพึ่งพ่อเอาลงหลุมก่อนเออโอเคให้มันต่ำเอ้าไหนจะโชว์สเต็ปแบบไหน พุ่นน่ะเพิ่นหูได้ว่าเพิ่นต้องนั่งเพิ่นหมุนหามุม เพิ่นหมุนหามุม
ถอยถอยยาวๆถอยยาวๆถอย ถอย
นั่งบ่ถึกมุมมันนั่งถืบเหลี่ยม
แอคชั่น
เพิ่นเพิ่นหมุนตุกขัดตูดจุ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 ดขัดตูด ไอ้มันไอ้ดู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 โอ้ตกโต๊ะโอ้ตกโต๊ะซะนะโอ้
เฮ้ยพอแล้วแอปเปิล
อุ้ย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 เฮ็ดหยังนั่นนี่เฮ็ดหยังนั่นพอลูกเจ้าสิเฮ็ดหยังนั่นสิตกโต๊ะอุ้ยขี้กันกาก ขี้ตาปาด
ความไม่ใจเด้อ
อึ้ง
คุณเอาของคุณ มาเอฟเจ้า
มันแอบยังไงนั่นถูดากจนสิตกโต๊ะเนาะ
เดี๋ยวเอาลงลง นี่ถอย ถอยไป เอาเอาอาหารมา
ขาสีฟ้าปางงัง
เอาขึ้น เฮ้ยขึ้นแอปเปิลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้น บ่เอา
<laughs>
เอาไหมเอาเดี๋ยวพอให้รางวัลเอาขึ้นบ่เอา เอายกขาขึ้นแล้วก็จริงแล้วนี่แม่ยกขานี่ ยัง แม่ยืนใส่มึงลงไป ยับยับเลย ขึ้นครับ ด้วย ขึ้น ขึ้นสวย สวยเลยกดเตียงแล้วกดเตียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้หัวสัก
เฮ้ยเอา ขึ้นแอปเร็วแอปสวย
เมื่อกี้คันตูดเก็บตกเก้าอี้นะ <laughs> เมื่อกี้
แอปแอปสวยแอปแอปแอปดีๆแอป
ขั้นกับขั้นโพดเนาะ ใส่เขาแอปมังสันติเอฟขอกินนึงสันติลูก
ขึ้น ขึ้นสวยขายกขาขึ้นขึ้น
อีหยังขึ้นคางเดียวอีหยังขึ้นคางเดียวฮะ
เอาขึ้นเอาขึ้นมันบ่เลี้ยงดอกโต้นั่น เอาไหมเอาไหมไม่อย่าลิ้นอย่าลิ้นอย่าลิ้น นั่งดีๆกำลังบอก ขึ้น สวยสวยขึ้น
ดากล้นโตเนาะมึงว่ะ
แอปสวย
พอมึงบอกกล้านั่งดากล้นโต๊ะนี่มึงว่ะนั่นล้นโต๊ะออกมาทางนอก
เอาขึ้นขึ้นแอป
แอปติพอได้คอยแอปให้ได้แอปยังสี่ไหมนะ
เอา
<laughs>
ดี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 เอาขึ้นดีดี
ดูค่ะตูดล้นโต๊ะเนาะมึงว่ะ
ขึ้น ยกขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นยกขาขึ้นแอป แอปสวย แอป เอานี่นอนลงนอนลงนอนลงกระดิ่งเฮ้ยขึ้น
ถึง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 ดึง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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แอปดีดี แอปหน่อยแอปแอปก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวแอปเอินเอินเอินขึ้นเฮ้ย เฮ้ย
สิขึ้นโต๊ะเออสิขึ้นโต๊ะอ่ะขึ้นก็ขึ้นขึ้นไป
เอาจะขึ้นบ่เอา โต ขึ้นมา มาขึ้นมามาขึ้น ขึ้นขึ้นมามา
คุณครู่สิเอาไม่เลี้ยวตีได้ปะนี่
ตีได้บัดตีได้เห็นบ่แสไปเลี้ยวเด่น ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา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 บ่เอาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นขึ้น ขึ้น
เฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ลูกชาย FC เฮ็ดอีหยังนี่
ที่กบเป็ดมันมี เอ้ยเอ้ยเอา
เอาขึ้นไปเออหนึ่งขาขึ้นไปขึ้นไปทั้งสี่ขาดู
เอามาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไป
ขึ้นมามา ตีแต่บัดนี้แสบแน่ มาขึ้นมาถอยขึ้นมาเฮ้ย ขึ้น เฮ้ยขึ้นช่วยขึ้น
ที่เกาพุ่งผมด้วยครับผมขั้นครับ
โอ้ยแม่มาทำอีกไหม ซี่ดีวะ ขึ้นบ่เอาขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถอย มันบ่แม่น
กับมันที่เกาพุ่งผมเนอกับผมขั้นเนอ โอ้โหเซ็กซี่มากเลยพระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอ้โห
บ่ให้กินดอกให้เฮ็ด
โอ้โหมีความสุขเหลือหลายโอ้โห
เออเออเออขึ้น
โอ้โหโอ้โห
ขึ้นเออขึ้น
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นเออขึ้นมาเออขึ้นเหยียบขึ้นมา ขึ้นเฮ้ยกางเกงรถ
หนึ่งสองสามเอาขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
บ่บ่บ่จะสิบ่ให้กินดอก ได้พี่เดินเที่ยงเรา
พี่เดือนยังกินไม่ได้นะลูกหนูเพิ่งหาย
มา ขึ้นมาเออเออขึ้นมาเออเออเออ
เดี๋ยวหนูหายดีก่อนเดี๋ยวแม่ให้ลูก
ขึ้น
เป็นแล้วมันทรมานเห็นไหม
เออเออมาขึ้นมามาขึ้นมาเออขึ้นมาเออขึ้นมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าฝ่าลง
เอา
ไปใส่นอกบันนี้นอกไปใส่นอกบันนี้นอก
ถอยถอยนี่
เดี๋ยวคุณครูจะทำโทษหนู
มามา
คุณครูจะทำโทษหนู
ถอย ถอยมาถอยเดี๋ยวก็ถึง เนี่ยนี่เห็นมองไม่เลี้ยวนี่มามาอันนี้เอามา มามา มาขึ้นมาขึ้นเออขึ้นมา มานี่นี่นี่บ่เอาจังสั่นขึ้นเออ ขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมาเออขึ้นมา
ดูท่าเขาขึ้นนะคะ
มา มาเดี๋ยวมามาขึ้นมา
ดูท่าเขาขึ้นนะคะ เฮ้ยจะไปยกล้อยังไงสัน
มา ขึ้นมามา มา
โอ้ท่านี้ผมก็เท่นะครับผมเท่อย่าบอกใครเลย
โอ้โหยี่ดอกกัดแท็กซี่แท็กซี่นั่นเอา
ยับมายับมายับมา
หมด
มันสิตกยับมา
เอาเฮ้ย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 
ฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปอ่ะอโยกด้วยฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปเออเออเออ
ช่วยช่วยช่วยเฮ้ย เฮ้ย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  เออเอาเอาเอา เห็นคนกินเราไว้พวน
เออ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 
เฮ้ยหมุน หมุนดิเฮ้ยคนพูดตีได้นี่ตีได้ตีได้
คุณครูมีไม้เรียวด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวคุณครูทำโทษหนูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุน
เดี๋ยวคุณครูทำโทษหนูนะโอ้ตกโต๊ะลูกข่อยตกโต๊ะตกโต๊ะตกโต๊ะ
โอ้ย บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ถอยไปหยังบ่ต้องแอบแบวบ่ต้องยกล้อโต๊ะสิผ้าเดียง
เฮ้ยเฮ้ยหมุนมันจับช่วงหมุนหมุนหมุนมามา
เอาโชว์ตูดแล้วพี่น้อง
หมุนหมุนมาเดิน
อยากโชว์ตูดแล้ว
มาหมุนมา
นี่โยนถิ่มเลยโยนถิ่มเลยหมุนบ่หมุนบ่ ถิ่มมันไปเลย
เดินหมุนมา
เอามาพี่พออุ้ยมันจะเที่ยวไปยกล้อมันจะตกโต๊ะ
ถอยถอยถอย
นั่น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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหมุนมาถอยตกตกหมุนเฮ้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชม247ท่านแต่กดไลค์ให้แค่67นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อ้วนด้วย
เอาพอแล้วละ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ มา
ดูว่าลูกชายขาเหี้ยน เท้าขาเหี้ยนของ FC จะกล้าลงโต๊ะไหม เอาละเอาละพี่น้อง เอาละ
มามามา
เอาข่อยสร้างใจอยู่ เอา
มา
เอาข่อยสิลงทางใดเอา
พี่พี่พี่ลูกพี่เอาเอา
เอาข่อยสิลงทางใดเอา
พี่เอา
เอาลงได้บ่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้อ้วนในเด้อค่ะ ไม่รู้ว่าจะกล้าลงหรือเปล่าเท้าขาเหี้ยน โอ้ มีการเอามือค้ำขี้ดินก่อนได้ปะขี้ดินโลมบ่โลมโอ้ฉลาดมากเลย สุดยอด IQ สูงมากเลย น้องดาวนี่ IQ สูงจริง ๆ เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เมื่อกี้พระมาก็เลย ทำไม่ยังไม่เสร็จนะคะ
สวย ทางนู้นทางนู้น
ดูนะคะ คนให้กำลังใจนะคะ FC โน่น พี่หลง
ครับสวย
หืมหืม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ